ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้สนใจพอวันที่สองก็หายใจไม่ออกก็ลุกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หายใจไม่ออกมันเหมือนแบบจะตายจะต้องไปโรงพยาบาลหรือยังไงแต่สักพักหนึ่งก็หายก็เห็นน้องสวดมนต์อีกแล้วก็เลยเข้าไปดูก็เลยคิดว่าตัวเองเี่ยต้องสวดมนต์แล้วล่ะนะคะว่าเขาไปทําอะไรก็ก็เข้าไปสวดมนต์ร่วมกับเขาจนปัจจุบันนี้ก็ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะใช่สวดมนต์ถ้าสวดพร้อมขันตีสามหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอก ก็ปกติกลับมาแข็งแรงมีสาธุแสดงว่าได้ผลค่ะได้ผลค่ะได้ผลก็ต้องเร่บเร่งสวดจะได้หนุมขึ้นตามทุกรอบอค่ะสวดทุกรอบสาธุค่ะอ่ามีอะไรหมอตาคะจริงๆพี่เขามีโรคมีโรคแล้วเขาก็หายด้วยนะคะฮะ,ะเ,ขเขามีมีโรคที่มันรัก แล้วเขาหายอะค่ะที่ดีอ่นโอ้มันหายทุกโรคล่ะยกเว้นโรคดันทุลังอะไม่ค่อยหายว่าเขาสวดมนต์จนหายอะค่ะหลวงตาอาเมีความเชื่อมันก็หายแล้วไว้ตั้งใจสวดจริงๆก็หายอะโอ้หเยอะแยะไปคนที่เขาหายอ่ะคือมันต้องอยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ใช่ตั้งใจถูกหลวงตาครับโชคดีเลยสวดมนต์ตีสามอะ คนที่เขานอนไม่หลับเขาจะได้มาจรวจกันเองไงมีนะยุคเนี้ยคนนอนไม่หลับกลางคืนดึกๆอ่ะทีสองทีสามลุกขึ้นมาเนี่ยเนี่ยก็จะมีเพื่อนนะเพิ่มไปเรื่อยๆแหละเพื่อนที่นอนไม่หลับอะใครจะเอาตีสอง <c oughs> หลวงตาคะการโทรจิตเนี่ยครั้งแรกของการโทรจิตเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราโทรจิตได้แล้วอะคะหลวงตาเอ่งจถามอนาคตเอ็งจถามอดีตแต่เองเห็นหลวงปู่เนี่ยเองมองหลวงพ่อเราหลวลงพ่อท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนึกถามท่านเลยนึกงถามเนี่ยถามอนาคตไงสมมติว่าบ้านเองเนี่ย หมือไปไหนเอาไหนยังก็นึกถึงท่านแล้วก็นึกในใจหลวง,งปู่รถข้างหน้าเนี่ยที่จะสวนเนี่ยมันเป็นสีอะไรใช่ไหมใช่มันถูกตามที่เองเห็นไงมันไม่อุปทานเนาะมันเป็นอนาคตก็คือเริ่มใช้ได้แล้วใช่ไหมคะถูกเริ่มที่จะใช้ได้ใหม่ๆม,ม,มันก็ผิดผิด,ผดถูกถูกนะ นานๆนนเข้าส่าอารมณ์เองดีเมื่อไหรเนี่ยเองจะคุยไม่เลิกอะ่ะงั้นเองคุยคนเดียวนะเองนึกเนี่ยสิ่งที่เองนึกมันก็เป็นอย่างที่นึกอะ่ะคือนี่คือคือการพัฒนาของการโทรจิตได้แล้วก็คือต้องฝึกจนให้มัน<อ>มันจะรู้ด้วยนะว่าจะใครจะถูกหวยอ่ะถูกตารลีนเนี่ยเจะรู้เองเห็นเขาเองจะรู้นะ นี่มีโชคไม่มีโชคอะไรนะเขาเอางถามหลวงปู่ผมอะไรไปไหนนี่ก็ต้องถามท่านของนี้ดีไหมอะไรเมื่อเนี้ยคือเราเราเราต้องให้จิตเราเบาหรือว่าเราม,มันจะมีสองอย่างนะครับหลวงตาอันนี้เป็นคําถามเวลาจะถามเนี่ยให้หายใจเข้าลึกๆแล้วก,ก็แผ่แไปนึกถึงท่านแล้วก็แผ่แล้วก็ถาม ต้องเคลียจิตก่อนให้ให้ให้จิตเข้าเข้าในหมวดของเมตาก่อนเพราะการแผ่นี่คือเมตตาไงอารมณ์มันจะเริ่มเบาก่อนแล้วมันก็จะความรู้สึกนั่นก็จะกระทบกลับมามันจะเป็นจริงไม่จะเห็นแล้วก็แผ่เลยนะถ้าจะถ้าจะโทรจิตเนี่ย ต้องแผ่ออกไปกอ่อนใช่ให้จิตเรารู้เบาแล้วก็ในเรื่องราวของเราอย่าไปอย่าอย่าไปถามเรื่องคนอื่นเ,เ,เรื่องชีวิตของเราเนี่ยการพัฒนาในการโทรจิตก็คือมันจะเริ่มแม่นขึ้นใช่ไหมคะถูกต้องฮนะถ้าเริ่มแม่นขึ้นนั่แปลว่าเราเริ่มพัฒนาในการใน,ในการ เขาไม่ไปเขารู้เขารู้แล้วเขาค็ไม่ไปแล้วเขาจะรู้ว่าตายแล้วไปไหนหนูจะารถนาอะไรดีไหมหลวงปู่โน่นแล้วสร้างบารมีแล้วคือเชื่อแล้วไงแต่เส้นตรงนั่นก็ยังอยู่คือถ้าเราเข้าใจเรื่องโทรจิตแล้วรู้ละมันได้แล้ะมันต้องถามเป็นเป็นเนื้อเป็นหนังแล้ว เราจะต้องไปยังไงตอ่อยังีใช่ไหมถูกต้องช,ชีวิตเป็นยังไงจะได้ทรัพย์มาไงเพื่อสร้างบาร,รมีอะไรประมาณเนี้เนีย่ยหนูจะสร้างตรงนี้หนูจะทํามาเนี้ยหนูจะไปแผ่ตรงนี้หนูจะไปโน่นนี่นั่นเรื่องการสร้างบาร,รมีแล้วที่ที่เมื่อกี้หลวงตาบอกกับน้องว่าให้ไม่มีก่อนแล้วถึงจะขอทําไมต้องรองให้ไม่มีแล้วถึงไม่ไ <ป S 2> ใช่รรถ้าเรามีอยู่เนี่ย มัน,มนจํา<ผ>เป็นต้องขอท่านทาไมล่ะก็เองมีอยู่แล้วท่านก็จะบอกเองขอมาทําไมล่ะถ้าเองถ้าเองมีเยอะๆมีจะเข้าวัดหรือเปล่าล่ะมันพอกับพอแล้วล่ะใช่ไหมล่ะถ,ถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็ก็พอดีก็โอเคอแล้วเวลาตายแล้วก็เอาอไปไม่ได้หรอกเป็นการติดเปล่าๆบางทีอ่ะค,คือหลวงปู่ก็จะ ไม่ให้เราเกินที่จะพอดีใช่ไหมคะหลวงตาถ้าให้พอดีครว่าพอดีเพราะว่าถ้าเกิดไปกว่านั้นเราก็จะติดเราติดฮะ<ด>เราติดนะเ,ดนะเพราะว่ามันมีคืองเงินเนี่ยมันเป็นทิปอะ่ะเองอยากไปไหนก็ได้ในโลกนี้ใช่ไหมจะเดินทางไปไหนมันก็มันก็สะดวกอะ่ะเพราะเองมีทรัพย์ไงแต่ถ้าเองตายไปเนี่ย เองจะสะดวกเองก็ต้องมีบุญไงเขา้าใจไหมเนี่ยเข้าใจค่ะเข้าใจพ้าะโลกโลกมันเป็นมันเป็นศูนย์กลางการเวียนว่าตายเกิดไงอะไรมีอะไร อ,อ๋อโดยละเอียด,โอ,โ,ดยโอ้เอ็งฝึกไปอย่างเงี้ยเอ็งจะรู้มันสอนละเอียดไม่ได้หรอกพวกเนี้ยเพราะว่ามันมันรู้ใครรู้มันไงใช่ไหมไปถึอง,องอยากเกิดเลยเนี่ยเอ็งก็ฝึกไปเรื่อยๆเพราะเอง็งเอ็งจะตายเนี่ยมันบีบอย่างเงี้ยนะมันไม่ใช่ตายเลยนะเอ็งก็ต้องอธิษฐานไปเลยไนงะมันก็จะไปตามที่นีที่เราปรารถนาแล้ว คนตาได้แต่ทีนี้ก็เลยสงสัยว่าอันแล้วมีฤทธิ์แล้วก็ฝึกรดไงก็ฝึกฤทธิ์ไงเรานั่งอยู่เนี่ยเรารู้นะใครจะตายเขาก็เอาก็ประมาณยี่สิบสามสิบประมาณนี้แหละเรารู้นะเพราะเพราะติตมันเป็นตัวรู้แล้วมีฤทธิ์แล้วเกิดจากการสวดมนต์เนี่ย เราก็หายแวบไปหามันวิส่งวิญญาณมันเองเข้า,า,ขาแทนถูกต้องเลยร่างเองที่ที่อยู่นั่น,านาสายใหญ่มันกระขาดแล้วองเข้าแล้วถูกต้องเลยไม่ต้องอันนี้ส่วนใหญ่มเป็นพระปาเจกนู่นส่วนใหญ่เป็นพระปาเจกเพราะพระปาเจกเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นไปเสวยบุญใน เซวโรโลกหรือปอมโลโรคหรอแล้วถ้าจะจเขาจะไปเขาจะไปอยู่ป่ายามะพรานู่นไปอยู่ที่อารมสมบูรณ์ด้วยอาหารประมาณเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาจะเกิดเลยส่วนใหญ่เกิดเลยก็เราก็ปฏิบัติอยู่นี้แล้วก็ถ้าเราสมมติว่าตอนนี้เรายังไม่ตายแต่เราก็ม่วงที่เราปฏิบัติอยู่เราคิดว่าถ้าชั้นตายนันจะไปเกิดแถวๆนี้ยเราก็ที่หาได้ได้ มันอยู่ที่กำลังใจะที่เราฝึกกันทุกวันนี่แหละเริ่มต้นในการสวดมนต์นี่แหละพอเราสวดทุกครัง้งเราก็ห่างจากความไม่ดีทุกครั้งไงถ้าสวดจนจิตมันเบาจิตมันไม่นองคานเนี่ยจิตมันก็หยุดน่ะมันนิ่งอ่ะนิ่งแล้วมันก็มีฤทธิ์อ่ะเอ็งเองเอมียอะไรถามอะ สวดมนต์อย่างผมว่าหน,น,นหูสวดตามรอบอ่ะทุกทุกรอบอ่ะแล้วหนูไม่อธิษฐานขออะไรเลยแต่หนูแผลอยู่เฉยอก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยเองแผ่เองก็มีพวกอ่ะใครมารับเองก็มีพวกแผ่ทุกครั้งมีพวกทุกครั้งแหละถ้าคนเขาสวดนานๆเนี่ยมันสวดเองไง คือมันชินแล้วเนี่ยมันจะสวดเองตรงไหนที่มันวิญญาณมันแล้วก็มันก็แผ่เองตรงไหนที่ไม่มีมันก็สวดเองจิตมันเป็นตัวรู้เข้าใจไหมเนี่ยที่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 านให้สวดมนต์เนี่ยคือให้ขยันสวดหน่อยเดินไปเดินมากินข้าวอาบน้ําก่อนนอนตื่นนอนให้สวดมดนต์ให้แผ่ให้ไปเรื่อยอ่ะเยอะหลายหลายปีพออายุมากขึ้นมันจะชินความเคยชินตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ในการ บันทึกบุญมันจะบันทึกเองมันจะแผ่เองมันจะอิสานเองแล้วเวลาท้าถ้าหมูไปงานศพเนี่ยแล้วเวลาหไปจากศพเนาะแล้วแล้วหมูสวนอิมพัทชิลุกจะจะรับพลังงานของเหตนุ่มถูกไหม ก็ถูกแล้วเขาก็รับบุญกับจากเราด้วยไงเขาก็มาสวดมนต์กับเราด้วยถูกพร่ออธิษฐานนะเวลาใครสวดมนต์บทไหนเน่แทรกเข้าไปได้เพราะมันเกิดมาจากขึ้นเดียวกัน บทสวดมนต์ทุกบทนะมาจากไรสนานาคมมาจากพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไงเพราะนั้นมันเป็นคลื่นเดียวกันแต่ความหมายมันไม่เหมือนกันเราเอาความหมายจากักรพรรดิขึ้นจกักรพรรดิเข้าไปในปทุกบทได้หมดแหละมันจะแทรกแทรกเข้าไปในหลวงพี่ที่เขาสวดอยู่นั่นนะถูกเขาทำมานานแล้วคนที่เขาทำเป็นเขาทำมานานแล้วเขาไม่รอเวลา เพราะมันแทรกไปแล้วเนี่ยจิตตูวเจ้าหลายองค์เนี่ยไม่รู้แผลไปไหนมั่งเนี่ยมันก็ไปตามนั้นด้วยนะตามรูปรักษณ์ด้วยที่เราสร้างขึ้นนั่นและหลวงตาคะแล้วถ้าเราอย่างอย่างเราอธิษฐานรวมบุญให้หลวงปู่รวมบุญไว้ตั้งแต่เช้าอะคะ่ะแล้วมันใช้ได้ทั้งวันไหมคะมันอยู่ที่เราลมเองน่ะถ้าเองอยู่ในบุญมันก็รวมอยู่ ถ้าเองอารมณ์เสียเนี่ยบุที่รวมมันก็ไม่ไม่มาหรอกอย่างต้องรวมใหม่คือคืออย่างอย่างหนูเนี่ยหนูจะรวมบุญตอนเช้าทุกวันต้องเช็คต้องเช็คนะว่าอารมณ์เองไม่ดีเนี่ยมันวันเนี่ยมันเรื่องอะไรพอพออารมณ์มันเสียปุ๊บเราต้องเอามารวมใหม่อีกใช่ไหมคะเพราะว่าคือเรารวมไว้แล้วหนึ่งครั้งแล้วถ้าเราอารมณ์ดีทั้งวัน ลมรบกูก็สามารถแผ่บาตโนมัทย,ท,ยที่เรารวมไว้ทั้งหมดถ้าลมเสียเมื่อ,อไหร่หายใจเข้ึกแล้วก็รวมใหม่ทีสารรวมใหม่มสวดใหม่แผ่ใหม่คือคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่อารมณ์ของเราถูกถ้าเมาื่อถึงแม้ว่าอธิษฐานทุกวันแต่ว่าในระหว่างวันอารมณ์เสียก็ต้องรวมใหม่ใช่ไหมถูกเพราะเรามีรูปมีนามเป็นตัวกระจายพลังงานมนุษย์เนี่ย กระจายกรรมกรรมทั้งดีและไม่ดีนะกระจายไปตามสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะใช่ไหมอันนี้เรากระจายบุญไปให้โลกวิญญาณโลกวิญญาณก่อนนานๆเข้าเราก็เลื่อยไปหามนุษย์มนุษย์ที่ป่วยมนุษย์ที่ผิดหวังมนุษย์ที่อะไรพวกนั้นเนี่ยการอธิษฐานรวมบนนุญน่ะหลวงตา อืมเราเราเราอธิษฐานแต่จิตของเราเนี่ยต้องนึกให้ออกว่าเป็นบุญจริงๆด้วยไหมคะหลวงตามันไม่เขียวหรอกบุญเราทําตั้งแต่เด็กมีเยอะแยะเวลาเราสวดมนเนี่ยบุญทั้งหมดมันก็มานะแล้วแล้วก็บพลังงานที่เราสวดด้วยพลังงานที่เราอธิษฐานด้วย,ลงงวดดวยแล้วก็บ,บารมีหลวงปู่ด้วยจักรพัรดิด้วยบุญเราด้วย ใช่ไหมล่ะใช่ค่ะมันจะสว่างไหมล่ะสว่างสว่างฮนะเราอธิษฐานรวมบุญโดยขอบาร,รมีหลวงปู่ให้รวมไม่อธิษฐานมันก็มาเพราะเรานึกถึงท่านบาร,รมีท่านที้ทิงไว้ในโลกเนี่ยมันก็มารูปลักษณ์ที่เรากรรมอ่ะที่เราคิดอะ่ะเข้าใจมันเป็นสื่อสื่อพลังงานสื่อบุญสื่อบาร,รมีของท่านใครนึกมันก็มาหมดแหละ นึกพร้อมกันจะมาพร้อมกันหมดเลยไม่เหลือหรอกพราอม,มันเยอะมันเยอะเข้าใจไหมค,คือหลวงตาอะไรบอกว่าการอธิษฐานเพียงแค่เรานึกถึงหลวงปู่เนี่ยมันก็เหมือนอธิษฐานไในตัวอะไรถคะหลวงตาทุกเรื่องราวเลยใช่ไหมคะขึ้นท่านก็นมาที่เราไงมันอยู่ที่เราจะเอาขึ้นตรงนั้นไปให้ใครไปให้มนุษย์ไปให้วิญญาณแถวาเนี้ย แถวไหนก็นได้ที่เราอยู่เทนี้วิญญาณนั้นมันอยู่ที่เขาอีกันแหละถ้าเขาน้อมก็ได้ใช่ไหมล่ะเนี่ยถ้าเขาไม่น้อมเนี่ยเขาก็ไม่เอาอ่ะมันอยู่ทีปลายทางเราอยู่ตรงกลางแต่เรากนะ็าาคือไม่ต้องสนใจแผ่ออกไปอย่างเดียวโอ้ร้อยดวงเอาสิบดวงเนี่ยเราก็ไม่ขาดทุนแล้วละอาชิ เก้าเก้าสิบก็ปล่อยมันไปมันไม่เอาไงจะไปห้ามมมนได้อย่างไรหรเพราะมันไม่น้อมมันก็ไม่เอาอ่ะคือคือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบเนี้ค่ะหลวงตามนุษย์เนี่ยนนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยไม่ใช่ของใครใช่หรอค่ะหลวงตาแม้จะแม้แต่ตําแหน่งผู้ได้เจ้าก็ไม่ใช่ของใครผู้ได้เจ้าผ่านมาแล้วกี่องค์แล้วละ่ะ นะท่านไปท่านเอาอะไรไปได้มันโลกเนี้ยท่านเอาไปแต่ความรู้สึกนะคือมันไม่ใช่ของใครอะ่ะมันสมบัติผัดกันชมกันในโลกมนุษย์นะโลกใบนี้ยคือการเรียนว่าตายเกิดเนี้ยนี่คือฐานที่จะต้องรู้นี่คือฐานที่จะต้องรู้ถ้าเองอยากไม่เกิดนะมันไม่ใช่ยากอะไรนี่ก็ห่างจากกิเลสนะก็คือการสวดมนต์ภาวนาจดจ่ออยู่ตรงนั้นนะ่ะ พอไปทั้งโลกก็กลับมาทั้งโลกก็กลับมาทั้งโลกก็กลับ,มลบไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านนั่นแหละไม่รู้อะไรเลยคงมันไม่ได้หรอกเพราะขึ้นนี่บันทึกอ่ะมันมีสายใยทุกครั้งที่เอบมาทึกนะมีสายใยทุกครั้งที่สวดนะสายใยมันยาวขนาดไหนนะเอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้มันไม่ใช่เล้าการสวดมนตน์ก็คือเป็นการ ทำสายใยต่อสายให่ทั้งอดีตหลายภพหลายชาติของเราเลยใช่ไหมครับาจารตาตามตามแนวทางหลวงปูน่นะแนวทางท่านก็คือต้องจะเริ่มแรกเริ่มสืบสวดมนต์นั่นแหละนั่งกุกเขานั่งพับเพียบมองภาพพระถวายชีวิตเนี่ยพุทธังชีวิตตังไงบูชาโดยชีวิตอะถวายชีวิตเราไว้กับท่านนลเพราะท่านมีเยอะมีหลายองค์ข้างง่ายอีกหลายองค์ ไม่ขึ้นเดียวกัน้าใจไหมพุทธะธรรมะสังฆะองค์ที่ไปแล้วคือพุทธะกับพระรานแต่ธรรมะปกติจะไอ้สังฆะเนี่ยมันยังมีปัจเจกกบภูมมีหนอพุทธภูมิมันมีูุจอานั้์ไม่เกิดอีกเยอะแยะขา้างหน้าน่ะมันก็เป็นสายใหญ่เดียวกันไงหลวงตาบอกว่าให้เราตามพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ เราอยากเป็นใหญ่ไหมล่ะอยากใหญ่อยากใหญ่เองก็อธิษฐานตามทุกองค์ละเห็นพ,พระองค์ไหนทําน่นทํานี่เยอะๆนั่นเอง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 ต้องพิจารณาองค์นี้ปรารถนาใหญ่แน่นอนเพราะท่านทําไม่หยุด <c oughs> ถ้าองค์ไหนอยุดงิ่บเงี่ยวไม่สนใจใครแลนะ้วน่ะองค์นั้นคือไม่เกิดมปนปรารถนาไม่เกิดถ้าปรารถนาไม่เกิดจะทําทําไมล่ะท่านก็น จอจอในจิตท่านจดจออยู่กับกรรมฐานเพื่อจะเอากำลังมาตัดภพชาติส่วนอีกองค์ที่ทำน่นทำนี่คือหาบริวารหาบุญบันทึกบุญตลอดไงเพราะเอาแบบเป็นประโยชน์ในอนาคตข้างหน้านู่นแล้วเราอธิษฐานตามพระโพธิสัตกันตั้งเยอะตั้งแยะพระโพธิสัตว์จำเราได้เหรอคะหลวงตาทำไมจะจาไม่ได้หลวงตาจาได้หมดเหรอคะต้องเยอะเลยนะคะได้ ในอนาคตจำได้ตอนนี้ก็พอจำได้อยู่คืออดีตคือปัจจุบันการกระทำปัจจุบันคืออนาคตถ้าไม่เคยรู้กันจะมาทำไมบางคนมาจากโอ้ไกลอะาเ็เป็นลูกตาไม่มาหรอกคข้าไรู้ถ้าไม่คุ้นกันไม่มาหรอกใช่ไหมหรือไม่ก็มันต้องมีประโยชน์อะถึงมา ถ้าไม่มีประโยชน์มันคงไม่มาหรอกอะมีคนบอกว่าเวลามาหาหลวงตาเนี่ยหลวงตาครอบวิมานให้ทุกคนจริงไหมคะก็จริงนะแล้วแล้วบางคนมาหาหลวงตาแล้วหนึ่งครั้งต้องมาสามอีกเพราะอะไรคะโอ้ต้องไปถามเขาไม่ถามหลวงตาไม่ได้หลวงตาก็ต้องมีเทคนิคให้คนกลับมาหาหลวงตาอีกแงๆะะ่ๆแล้วค่ะหนูว่า <c oughs> ไม่คนกลับมาหาหลวงตามันมีหั่นยางอยู่เองรู้จักไม่หั่นยาง่ะมีหั่นยางเออเพราะว่ามีทั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็มีทั้งมา,าไกลๆมาจากหลายๆที่อย่างนี้นค่ะหลวงตาหลวงพ่อท่านสอนให้เข้าใจเรื่องตามสภาพความเป็นจริงไห